ทั้งที่แล้วพอ
ตัดขนาดนี้เลยให้มันขึ้นมาใหม่
สวัสดียามสายนะครับ
นี่ไงเชื้อมัน
เช้าวันที่
ได้เห็นหรือเปล่าเชื้ออะไรนั้นอะไร
เฮ็ดหรือขาวๆนั่น
วันที่
มันไม่ขึ้นอ่ะแต่ยังไม่ได้ใส่แบบดำเลยใส่ข้างล่าง
หกครับวันที่หก มิถุนายนนะครับ
พื้นที่หน้าตัวเอง
ครับตอนนี้ก็มี
งามพี่เสม
เอ่อเพื่อนเกษตรที่มาเยี่ยมชมทางสวนของเรานะครับ เดี๋ยวไปสอบถามดูว่า
ไม่ได้งามแล้วมั้ง
มาจากไหนกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ่อ
ชื่อแดงมาจากอำเภอชุมพลบุรี
ครับผม อ๋อชุมพลบุรี
มา ครับ
ครับ
มาดูตัวอย่าง
ครับ
มาดูแบบ
อ๋อ
เดี๋ยวมา
<laughs>
<laughs> เป็น
เข้ามา
จะจะเอาไปเรียนแบบ
เอ่อ ครับครับได้ได้ได้เอาเอามา
<laughs> แต่ว่า จะได้เท่านี้หรือเปล่า <laughs> อนาคตค่อยว่ากัน
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวเดินชมนะครับ
มี มีมีมีสระแบบนี้อยู่
ครับเป็นแรงบันดาลใจเนาะมาดูแล้วก็กลับไป
ครับ กลับไป
อ่า
คือทำ
พัฒนา
ทำไปบางส่วนแล้ว
ครับผม
แต่ว่าไม่ได้ขนาดนี้
เอาไปประยุกต์ใช้
ครับ
เอาเอาไปนั่นแหละหน้างานจริง
เอาไป ปรับปรุง ปรับปรุงว่า เป็นยังไง
นู่นเจ้าของเขาอยู่นู่น
ครับอ๋อ
เจ้าของอยู่นู่น
อ๋อสวัสดีครับพี่
คุณบุญด้วนด้วยกันครับเออ
สวัสดีครับอ่ามาด้วยกันเนาะ
เออ
ครับผม
อ่าได้มาชม
พี่กับน้องมาด้วยกันครับ
ครับผมได้มาชมว่า
คนสวนเป็นคนสวน
ครับ
อืมเขาเป็นเฒ่าแก่
อันนี้หาทุน อันนี้คนทำ
ผมผมตอนแรกก็เหมือนกันไปดูไปดูสวนคนอื่น
หาทุน ใช่ไม่ได้อยู่
ไปดูสวนคนอื่นที่นี่ก็ กลับมาจากทำงานเวลาตอนค่ำตอนเช้าอะไรก็มา มามันคือเท่ากับเป็นแรงบันดาลใจเนี่ย <laughs> ไปเห็นสวนของเขาสวยอะไรอย่างนี้ก็เลยกลับมาโอ้ <laughs> อยากมาทำสวนตัวเองให้สวยเหมือนกันก็เลย
เปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่
<laughs> ใช่ครับ
หน้าหน้านี่หลุมนี้มีตั้งหลายอย่างลูกตรง
ทำหน้า มันเป็นดินทรายแล้วมัน
ครับ
นั้นก็มีหลายอย่าง
อ่า
หลุมเดียวจบเลย
เป็นดินทราย
ครับ
ใช่ค่ะก็รดน้ำ
เป็นมัน ทำหน้ามันก็บ่ได้กระปูขึ้น
รดน้ำ
ครับ
จังซี่ไหม
ครั้งเดียวก็ได้หลายต้นเลย
มันก็การทำนาก็เป็นเชิงเดี่ยวเหมือนลักษณะ
ใส่ปุ๋ยหลุมเดียวก็ได้
ด้านโน้นนะครับ
เชิงเดี่ยวตาม
หลายต้น
ครับ
เลยอวยมา
ฤดูกาล
แต่แต่ระหว่างที่
มะละกอนี่คือเม็ดไว้
เราทำนี้ด้วยเราก็
เอา
ทำนาเหมือนกันครับ
สุก อะไรนะ
ทำนาเหมือนกัน
ตามมาแสกดำ
มีแต่ของฮอลแลนด์อันนี้แขกดำใช่ไหม
งามกว่าเฮ็ดแตะกี้อยู่
ครับ
ก็
ผมเพิ่งลงได้นี่ละปีสองปีสาม
สุกก็เลยเอามาหว่านไว้พอมันขึ้นก็เอาไป
อ๋อครับ
แต่ก็ว่าเป็นรูปเวลาของว่าท่านฮอดปานนี้ดอก
ครับ เพราะว่าเรา ทำแบบสมสารคือดีอย่างคือเราไม่ต้องรอรอเก็บเกี่ยวเฉพาะข้าว
ครับ
ระหว่างที่เรารอเก็บเกี่ยวข้าวเราก็ได้กินของอย่างอื่นหลากหลาย <laughs> ผสมผสานกันทั้งผักทั้งอะไรผลไม้ก็ได้กิน ได้กินตามไปเลยนะครับ
เอามาจากบนเขา มันเอามากลบไว้ไม่รู้จะเกิด
บายบายของมัน
ประโยชน์ของมันมีอะไร
ก็ มันเป็น
มันเป็นเงามันสิเป็น
พืชสมุนไพรเหมือนกันนะ
มันเป็นน้ำ
เป็นสมุนไพร
มันหอม
ขาวๆ
อืมมันหอม
เมื่อวานเซลแม่
มันแก้มันแก้อะไรได้มั่ง
กิน
บ้านอยู่
ครับ
ผมว่า
อารมณ์ดีตลอดเวลาอารมณ์มอง
เอามาจากไหนบ่าสมนี่เขาว่าอารมณ์
เขา
เป็น
คุยกับเพื่อน
เป็นคน
คนแบบ
เขา
ชอบ
นี้นะ
ว่าแซวเล่นไปนะ
<laughs> ครับ
ได้
เขาเป็นคนชอบยิ้ม
ไม่ก็พูดเล่นกับเพื่อนเหมือนกันเพื่อนเรา
อืม
เออ
ชอบแซวเหมือนกันบอกว่ายิ้มคนเดียวก็เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ได้หัวกระไทย แล้วมันก็สั่น
ว่าแม่ตุนเป็นไส้ดำมันแมนบอก
ไม่
บ่
ไม่
ไม่ใช่ค่ะ
แม่น
ไม่ใช่ครับที่อยู่ตามป่า
ดอกที่เขากินใบอ่ะ ตามป่านะคะ
ก็คือเอาเอาใบมันอะจิ้มน้ำพริก
มันขึ้นกับพวก มันขึ้นกับพวกอะไรนะ
อร่อย
กระเจียวเหรอ
หอม
ดอกกระเจียว
แม่น
ใช่ใช่พืชตระกูลเดียวกัน
เออใช่ใช่มันขึ้นขึ้น ค่ะ
เขาเรียกอะไรภาษาไทย
พืชพวกนี้มันเป็นหัวบ่
ค่ะ
วันนี้มารอบที่สองครับ
ยังไงหัวมัน
จากเมื่อวานก็มา วันนี้
<laughs>
อ๋อมันปลูกอันนี้บอก
มารอบที่สอง
จ้ะหัวมัน
เมื่อวาน
อันนี้เพิ่งปลูก
ก็ใช่เลยนะ
เมื่อวาน
ใช่ไหม
จ้ะหนูเพิ่ง
ได้ไปคันหนึ่ง
ครับ
ปลูกไม่ได้
ได้ไป
เออ
รดน้ำ
ได้
ใสๆคือหัว
เลย
ปุ๋ยไป
ขิงนี่
อ๋อ
คันหนึ่ง
ครับ
อันนี้หัวสั่นคือหัว
วันนี้อีกคันหนึ่ง
ครับ
กับสารบ้านเฮา
แต่
ใบมันอาจจะหอมเขาบอกว่าใส่
เคลียร์กับทางนู้นเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
จ่ายเรียบร้อย
อ๋อครับ
มีตอนไหนก็ไปส่งตรงนู้นเลย
อ๋อครับผมโอเคครับ
หนึ่งเทรลเลอร์
เดี๋ยว
สมุนไพรอะ
ตามคิวเนาะ
เขานู่นบน
เพราะว่าคิวเยอะมากเลยช่วงนี้เขาสั่งเยอะ
บ้าน ไม่แน่ใจหนูยังไม่ได้ดูข้อมูล
ออเดอร์เยอะส่งไม่ทัน
ครับ
แต่ว่า
ผสม
ครับ
คนโบราณนะเขาชอบกินกัน
ไม่ทันหาวัตถุดิบ มาทำ
มันสูญพันธุ์
อัน
ไม่ทัน
แล้วนะแถวบ้านเราอ่ะ
นี้กล้วยก็ผมก็ขุดหลุมอ่าผสม
มันอยู่บนเขา
เอ่อแกลบดำกับ นี่เลยครับ
จากมันไป
กากมันด้วยแล้วก็ปุ๋ยคอก
สารย่อยไปปุ๋ย
เขากินใบมัน
ครับ
คอก
เนาะจ้ะ
ทีนี้ก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยทีนี้ตั้งแต่ปลูกมาก็มันก็
ออกมามันก็จะม้วนม้วนอ่ะ
<laughs> ได้ต้นต้นแบบแบบ
เกลียวกรุย
นู้นเลยครับ
มันจะ ม้วนเลย จ้ะ
อย่างอย่างมะละกอก็ไม่ได้ไม่ได้เพาะเป็นไอ้นี้ก่อนนะคือผมเอาเมล็ดมามาหยอดหยอดไว้ตามหลุมเลย
อ๋อไม่ได้ใส่เพาะใส่ถุงดำ
มันก็ ใช่ครับ
เอาเม็ดมาหยอด
ครับ
หลุมเลย
หยอดหลุมเลย
อันนี้เขาเพาะอยู่แต่ว่า
อ๋อครับ
ปลูกแบบขี้เกียจ
ก็อันนี้ปลูกทำแบบง่ายๆนะ
ไม่รู้ว่าวัน
มันมีปุ๋ยแบบนี้ แล้วพื้นที่ตรงนั้นเป็นดินทรายเก็บแบบนี้
<laughs> ครับ ครับ
ดูดดูดน้ำใต้ดินขึ้นมาพอ
ครับ
พอว่าเราเราว่ามันเยอะแล้วตื่นเช้ามามันจะลงไปอย่างนี้เลย
อืม
น้ำมันหายไปมันเป็นดินทรายมันไม่ใช่
อ๋อ
กักน้ำบ่อยู่
ดินเหนียวมัน
ครับ
ไม่ค่อยอยู่
เอ่อขุดลึกไหมครับ
โอ้เจ็ดเมตรหรือเปล่า ไม่ถึงเจ็ด ไม่ไม่นับขอบเลย
แต่แต่แต่น้ำมันซับออกมาตลอดไหมครับ
ออกตลอด
อ๋อออกไม่เป็นไร
น้ำน้ำน้ำออกไหมน้ำไม่ออก
มันเป็นเฉพาะช่วงนานาฝนลงนะที่ออกเฉพาะนาฝนลง
น้ำ ฤดูน้ำฤดู
อ๋อ
แต่ว่านาแล้งนี่มันก็ดี
แล้งน้ำจะไม่ แต่น้ำบาดาลนี่
ขยับระดับน้ำลงไปอีก
สามสิบเมตร
ครับ
ประมาณสี่เมตร น้ำอยู่ประมาณสี่เมตร
อืม
ต้องต้องไปคุยบ่อเก่า
อ๋อ
ให้ลึกลงไป
แต่ขุดเดี๋ยวนี้ก็ออกเดี๋ยวนี้เลย
ต้องลอก ครับ
ขุดแล้วว่าท่านดอก
ต้อง
ถ้า
มัน
น้ำบาดาลมันสามสิบ
กว้างไหมครับเปิดกว้างไหม
โอ้
สะ
บ่อโครงการ ประมาณบ่อโครงการ
อ๋อ สิบคูณอ๋อสิบแปดคูณสี่สิบ
สิบแปด สิบแปดคูณสิบสอง
สิบสอง
ครับ
ลึกสี่เมตรหรือเปล่าประมาณนี้แหละ
ลึกสี่เมตร
อืม
แต่ขุดแล้วว่าท่านดอกมันเป็นดินทรายทรายแล้วมันพังเลย
อ๋อครับ
สไลด์เลย
น้ำออกสไลด์พังลงพังลง
ก็ยากอยู่ถ้าเป็นดินทรายแบบนั้นเนาะ
ทรายขี้เป็ดนะ
เอ่อทรายขี้เป็ดขุด
อืม
ถ้าแบบนั้นต้องเปิดกว้างๆ
ขุดยาก เปิดกว้างครับเปิดกว้าง
เปิดต้องต้องเปิดกว้างๆ
นี่ตอนที่ผมขุดครั้งแรกเหมือนกันนี่บ่อนี้ก็เป็นทรายขี้เป็ด มันมันไหลออกมาเลยนะ
เออไหลออกมาแล้วก็ฟังก็ขาดพังลงพังลง
ครับ ผมขุดมาเอ่อตั้งแต่พศ ประมาณ สี่สามครับบ่อบ่อลูกเนี้ย แต่ ปีที่แล้ว ผมผมเอารถ ลงลอกอีกก็ได้ลึกอยู่
น้ำอยู่ทั้งปีเลย
ครับอยู่ทั้งปีเพราะว่าเป็นเป็นน้ำซับ
แล้วดินข้างล่างเป็นดินเหนียวอยู่หมดเลยนี่ ไม่ต้องรดน้ำครับ <laughs> ว่าน้ำมันซึมขึ้น
ครับ
อย่างนั้นมันขึ้นเท่านี้แหละ
ครับ
แล้วมัน ตามรากต้นไม้มันก็ซับน้ำอยู่
อืม
อาจารย์ไปไหนนี่
จาน อยู่บ้านครับ อยู่บ้านโทรไปเมื่อกี้เลย
เนี่ย
ครับ <laughs> จานประกรณ์
เออเดี๋ยวจะเหยียบต้นไม้เขาได้
อืม
มันหวังนะ
ร่อง ร่องน้ำ
ครับ
ร่องน้ำร่องน้ำร่องน้ำ เดินไปดูแล้ว
อ้าว
จะไป ประยุกต์ใช้กับของตัวเอง
ครับไป
เพราะว่าที่นา ที่มันมีเยอะอยู่เพียงแต่ว่า มันเป็นที่นาเยอะแล้วมันไม่มีน้ำ
ครับ ก็
แล้วก็มันก็คือ
ถ้าเราขุดน้อย
หัวใจมันไม่มี
ครับ ถ้าเราขุดน้อยอาจจะน้ำก็อาจจะ ไม่อยู่เพราะว่าที่ที่เรามันกว้าง
กว่า
ครับ ที่ที่ผมขุดให้น้ำอยู่ก็เพราะที่เอ่อ ขุดเยอะ ครับ
คันคันสี่สิบเมตรเจ็ดสิบหรือเปล่า
ก็ที่ขุดก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่อะครับนี่
สี่สิบ
ถ้าถ้าน้ำมันน้อยพื้นที่พื้นที่ว่างมันเยอะปุ๊บมันจะดูดเหมือนเหมือนว่า
มันละ
พ่อหน้าแล้งปุ๊บดินมันแห้งเนาะดินมันแห้งมันก็ซับ ดินแห้งอะมันดูด
พื้นที่เก็บน้ำหน่อยกว่า
ดูดน้ำอะ ทำให้น้ำมันแห้งครับ
อืม
เนี่ยนะเนี่ยนะพริกอะ
นั่นจำไว้ พื้นอะไรนี่พี่
ช่วยทำไม
ก็เลยเหมือนน้ำมันระเหยไปโดยไม่ไม่ได้ประโยชน์
ใหญ่ ปลูกออกพรรษา
ใช่ใช่มันมันซับไปกับดินครับพอดินแห้งปุ๊บ
อะไร อืม
ดินเนี่ยมันจะดูดน้ำมันจะซับน้ำ
พื้นที่ว่างมันระเหยระเหยพื้นที่ว่างหลายกว่า
ทำให้น้ำแห้ง
อันนี้
ครับ
บ่อรับแขก ปลาดุก
<laughs>
ตัวใหญ่
แต่ก่อนเยอะอยู่
ผมดูจับได้เกือบหมดแล้ว
<laughs> แต่ก่อน แต่ก่อนเยอะมากบ่อนี่ ก็วาน ทำกับข้าวบ้างแบ่ง เอ่อญาติบ้างอะไรบ้างก็ <laughs> หมดแล้ว เดี๋ยวจะ ปล่อยใหม่ อืมอ้าวเดินชมเลยครับ
ไปไปเดินไปนู่นไปกับถนน
ที่นี่
มันบ่ไปหรอกทางหัวโขกนี่ก็ตั้งน้ำ
<laughs> คนฟังนะทางโน้นก็มีครับน้ำ
คือ
<laughs> ก็
พี่เสมบอกบอกบอกเจ้าของสวนหน่อยว่าเออทำไมต้องปลูกต้องมีกล้วยเอา
อืม อ๋อกล้วย
กล้วยหลักๆนี่เอา
กล้วยคือเป็นร่มเงาอ่าต้นไม้อื่นครับ
ครับ
แล้วก็ อีกอย่างเวลาเราตัดใบตัดอะไรลงมาก็อาจจะเป็นปุ๋ยไปในตัวเลยครับ
ปุ๋ยปลูกปกคลุม
ที่เอาไว้
ครับ
หน้าดิน
แกงตามงาน
กบ
ลดการ
กล้วยส้ม
ครับผม
ระเหยความชื้น
ครับ
กล้วยส้มบ้านเฮาแหม่
ไม่ใช่
เขาเอาเขาเอา
อันนี้ ต้นนี้ต้นผงชูรสครับ
เขาเอาใส่มันแกงไก่แหม่
ครับ
เออแกงแกงไก่แกงกันเออ
ใช่ใช่ใช่แต่ภาษาไทยไม่รู้ว่าไอ
เขาเอิ้นกล้วยส้มบ้านเฮาเขาเอิ้นกล้วยส้ม
ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
อืม
มันหน่วยเยอะขนาด
รู้จักไหม
ที่ที่เขาชอบเอาไปห่อข้าวต้มมัดน่ะนี่แหละกล้วยเนี่ย
ใช้ใบมันห่อข้าวต้มมันหวานอืมไม่
ครับสมัยก่อน
จำ
ลูกมันอะหวานมาก
กล้วยโบราณกล้วยโบราณ
จำไม่ได้
นั่นแหละเปลือกหนาๆนะ เวลามัน
กล้วยบ้าน
อืม
สุกมันจะหอมนะกล้วยพวกนี้
ร้อนไหมลูก
แต่มันปลูกเนื้อมันจะเละไม่ไม่แน่น
มัน มันมัน อืม
ใช่ใช่
เหมือนเนื้อไอ้กล้วยพวกนี้
ใช่ใช่ใช่
มันปลูกง่ายมาก
แต่แต่มันหวานดี
เอาไปทอดก็อร่อย
เออนี่ทำกล้วยฉาบ
อืม ใช่ใช่ใช่ แต่ลูกมันใหญ่มากเลยไหม
กล้วยส้ม
สุดยอดกล้วย
คนแถวบ้านมาเห็นเขาก็บอกว่าทำไมมัน
ที่บ้านเรียกกล้วยส้ม
บ่เคย
ลูกใหญ่
อืม
มีสีเสียแต่คนบ่มีจังซี่จังซี่ก็
ถ้าถ้า
อันนี้เขาเรียกกล้วยอะไรนะ
ถ้าสมมติว่าเราเราเราหลุมนึงนี่ปุ๊บเราปลูก
ฮะกล้วยน้ำว้าค่ะ
น้ำว้า
อะไรไปสักอย่างหนึ่ง
ครับ
บางหรือเปลือกหนา
ผมคิดว่าเอาข้าวนี่ประโยชน์ด้วยได้นะ
ไส้เหลือง
ได้ได้
เป็นพันธุ์โบราณนั่นแหละ
มันจะได้เกื้อกูลกันเนาะ
เออเปลือกบาง
ใช่
ก็
ใช่ไหม
ถ้าไส้เหลืองเปลือกบาง
พวกหญ้าพวกอะไรก็ไม่ค่อยได้ตัดได้อะไร
หญ้าไม่ต้องเป็นต้องเอาออกหมดหรอก
ใช่ครับใช่ใช่ไว้หญ้ามัน
แถบนี้เป็นกล้วยส้มหมดเลยเหรอ
หญ้าก็เป็นพืชที่ปกคลุม
ไม่ไม่กล้วยน้ำว้าหมด อันนี้มันปลูกสลับ
ดินได้
อ๋อปลูกสลับ
กัน
ครับ
ไม่ไม่กี่
กัน
ใช่
กอเอง
เหรอ
ค่ะ
มันหายาก
บางคนจะฉีดยาอย่างเดียว
มันทนต่อโรคดี
นี่ทันหมดแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้ไม่มี
ไอ้วันนั้น
ไม่ต้อง
ไม่ใช้สารเคมีสารพิษอะไรเลย
ดอกเตอร์มาจากโนนนารายณ์น่ะ มาเอาต้นกล้วยที่ว่าเอา
ครับ
อินทรีย์ล้วน
ต้นอะไรเอาต้นนี้
ครับคือเขาเขาเรียกว่าเอ่อเกื้อกูลให้มันเกื้อกูลกัน
หมดแล้วใช่แกบอกมันจะมีกล้วยพวกใช่
นี้แล้ว
ๆครับ
แกก็เลยแบบ
ใช้หญ้าใช้อะไร
มันไม่ใช่ปลาสีไอ้สามอย่าง
ไอ้เอานี่สองนองนะบอกเอา
คนเฒ่าน่ะแกชอบ
สี่อย่างแล้วเนี่ยมันเลอะมันเยอะกว่าสี่อย่าง
เอาไว้ห่อข้าวต้มมาใส่ไส้มันจะหวานหน่อย
<laughs> ครับ
ปลาสี่อย่างประโยชน์สิบอย่างแล้วเนี่ย
มันจะไม่มีสาร
ครับ
ถ้าถ้าถ้าทำเป็นนะเนาะ
เนี่ย ครับอันนี้อย่างหญ้าอย่างไรก็ปลูกไว้ตัดให้ให้เอ่อ
กล้วยโบราณกล้วยโบราณ
ให้ปลา
ไปหมด
สมมุติ
ส่วน
แล้ว
ว่าจังซี่เปียงคือต้องตัดออกครับนี่
มากจะเป็นกล้วยน้ำว้าอืม มัน
มันเยอะหรือเปล่า
มันชิดไม่
ครับ
มันไม่สวย
อ๋อมันเบียดกัน
คือ
สวย
ชากร
แต่
แต่งต้นไม้แม่นบ่
หนาแน่น
ค่ะหนูปรับปรุงมันนะ
ถ้าถ้าแบบอย่างนี้คือเราจะเลี้ยงต้นแม่ก่อน กล้วยอะ
มันออกลูกแล้ว
เราก็ตัด
อืม
ตัดให้มันรอก่อนครับให้
ชะลอตัวนี้ให้ไปเร่งเออไปไปเปอร์เซ็นต์การงอกการเจริญ
ครับ ใช่
ไม่
เติบโตให้เป็นต้น
ครับ
เออให้ให้ลูกมันอวบๆ
ใหญ่
ชะลอสารอาหารให้ไปต้นพุ่น
หน่อย
ใช่ใช่ให้ไปเลี้ยงตัวแม่ก่อนเดี๋ยวตั้วลูกก็
ก่อน โอ
เข้าใจถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับ
ค่อยอันนี้ครับ
อืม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 
ให้ต้นมันมันตัวแม่มันอ้วน
มีขนุนด้วย มีหญ้าให้วัวด้วย
นี่ว่ากล้วยสม
ครับ
เมื่อวานเมื่อวานพี่ผม
ฮะ
นี่
บอกว่า
กล้วยน้ำว้าหมดเลยค่ะฝั่งนี้
กล้วยสมแม่นบ่ เออนี่ล่ะกล้วยกล้วยสมกล้วยน้ำว้า
ไปทักไอ้ไอ้ต้นนั้นบอกว่าเป็นอ้อย
ครับ
ชาวบ้านเขาเรียกกล้วยสม
<laughs> ไม่ใช่อ้อย
โน
อันนี้มันเป็นหญ้าไอ้นั่น
สุดยอด
<laughs>
กล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้านนี่แหละ
กล้วยมะลิอ่อง
ครับ
นี่นะทำไม
เขาก็เรียก
ได้
ก็ปลูกแซมแซมกันไปเนี่ยมันชอบมีแมงมากินใบอ่ะ
มันเกื้อกูลกัน
บ่ต้องเบิ่งไกลหรอกเบิ่งแต่น้อยหญ้าก็เกินพอแล้ว
เอาไว้ตรงนู้นนะให้มันกำลัง
ทอแขนของใหญ่กว่าหน่อ
ต้น
งาม
ไม้อีก
นนทปองบอกว่าอ้อยไม่มันไม่ใช่อ้อย
อ้อยเขาบอกอ้อยพันธุ์อะไร
อ๋อหญ้าหญ้าหญ้าเขาเรียกไอ้
ย่าเน
ต้น
เนเนเปีย
อ๋อเนเปีย
เนเปียนี่แหละ
นี่ปีนรกตัวนี้มา
ครับ
เขาก็
สุด
อ้าวทำไม
ปลูกนะ
ยอดเลย
มันใหญ่จัง
ที่ที่บ้านเขาแต่ว่า <laughs> เขาไปทักผิดตรงนั้นบอกว่าอ้อยพันธุ์อะไร
ครับ
เนเปียอะไรมันหน่อใหญ่
ไม่รู้มันปลูกมาใหม่
เออ
นั่นนั่น
นะยายว่าจะตัดทิ้ง
เบิ่งบ่
เออ
นี่คนอีสานนะโอ้ยทำไมชอบ
อยู่ เอาไปปลูกไหมล่ะคะ
จับที่หนังของผมก็หลายแต่มั้ง
อ๋อ
เขามีอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ยืดแบบนี้ไง
เพราะว่าจะ เพราะว่าจะตัดทิ้งอยู่มันรก
ทุเรียนมีทุเรียนด้วย
มันประมาณนี้แหละของ
อืม ก็ปลูกผสมผสานไม่ว่าอะไรแล้วครับ
ทุเรียน มันตายหมดแล้ว
บ่ปล่อยมัน
เอาลงไปก่อน
นี่นะคือ
เดี๋ยว
ประมาณนี้ก็ตัดออกไป
อะไรที่มันเป็นก็เอาอะไรที่มันตายก็ <laughs> ปล่อยไปเลย
ของผมก็แจกชาวบ้านไปก็เหลือกินบ่ทัน
ก็เดี๋ยวหามาปลูกใหม่
ดูเนี่ยตรงนี้รกมากเลยให้เขามาตัดหญ้าให้เพราะว่าใบมัน
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะรกเดี๋ยวเราก็ค่อยตัดแต่งเอาไม่ว่าปลูกอะไรอืม
เอาไปเลี้ยงต้นแม่ก่อน
ทางนี้ หญ้าไม่ได้ทิ้ง
ครับ
ไอ้ถอนมันก็โยนลงร่องน้ำแบบนี้มันให้ปลากินแล้วก็
ครับ
เอาใส่คอกวัวไว้
ใช่ ใช่
พอพอดินมันหลุดออกมาก็
ก็เป็นปุ๋ยเป็นอะไรไปอีกนะครับ
เออเอาเอาให้วัวมันกิน
นี่ก็ยังไม่ตัดเลยไปอยู่แต่หน้างาน
แก้วขมิ้นโตเร็วอ่ะปลูกปีเดียว
<laughs> อยู่หน้างาน
ดูน้ำคลองเขาไม่มีน้ำแล้ว
ด้านนู้นดูไปดู มะพร้าวปลูก ยังไม่ถึงห้าเดือนออกลูกแล้ว
อืม
ดูได้เลยครับ
โม้โม้
<laughs> มะพร้าวห้าเดือน ยังไม่ถึงห้า
อันนี้มันเป็น ข้อสาธารณะ
คลองค่ะไม่มีน้ำเลย
ครับ
แต่ก่อนอาศัยน้ำจากนี้ใช่ไหม
บางคนเขาบอกอย่าติดคลองทำไมขุดบ่อเยอะจัง
ถึงเวลามันก็แห้งไป
ครับ
อาศัยคลองไม่ได้ค่ะ
ก็นี่แหละ
ค่ะ
การพึ่งพาตนเอง
ทานน้ำเอง
การพึ่งพาตนเอง บางคนเขาว่า
อันนี้ก็เรียกว่าการ
นาอยู่ติดคลองทำไมต้องต้องมาขุดสระเยอะ นี่ครับ <laughs> คือตอนที่คลองแห้งระหว่างที่คลองแห้งแต่น้ำในนาของเราก็ยังมีนะครับ
ในนี้ยังมีอยู่
เขาเรียกการพึ่งพาตนเอง
สุดยอดไอเดีย
ครับ
เช้าน้อยเหนื่อยไหม เดินชมสวนเหนื่อยไหม
<laughs>
ก็แห้งเกินเนาะ
เทอ้วน
ไม่เหนื่อยค่ะ
หน้าผมเห็นรอคู่กลาง
อยู่โน่นก็วิ่งแต่ในสวน
นี่นี่นี่
หญ้า
โอ้ไอ้นี่เลย
หญ้าตายหมดเลยอ่ะมันแห้ง
นี่นะมันนี่นะ
โอ้ยผมมามันจะเป็น
เออ
แม่มันนี่แม่
ขุดขุดแถวนี้แหละมันเมื่อวานอยู่ที่บ้านนั่นแหละยังไม่ได้ไป